พจน์อานนท์โพสต์แล้วปมแพรรี่ลีน่าจังชัดเจนอยู่ข้างใคร ออกมาฟาดฟันกันผ่านโซเชียลระหว่างแพรรี่ไพวันและลีน่าจัง กบอประเด็นที่ลีน่าจังกระชากวิกแพรรี่กลางรายการทำให้โลกออนไลน์ต่างก็ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของลีน่าจังในขณะที่ลีน่าจังบอกว่ามันแค่การแสดงเท่านั้น ล่าสุดพจน์อานนท์ได้เคลื่อนไหวถึงประเด็นข้างต้นโดยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า เราตระหนักเสมอว่าการให้เกียรติคนนั้นสำคัญที่สุดมารยาทในการทำงานก็สำคัญเสมอ และก่อนการกระชากวิกผมแพรรี่ในหนังเสือเผ่นหนึ่งทางเราได้ถามทางแพรรี่ก่อนว่ากระชากผมได้ไหม แพรรี่บอกว่าได้เราเลยบอกกับติช่าว่าแพรรี่อนุญาตแล้ว แต่ถ้าวันนั้นแพรรี่ไม่อนุญาตเราก็คงจะไม่ดึงต้องขอขอบคุณแพรรี่ที่มีสปิริตในการแสดงมากๆถึงเราจะเป็นผู้ใหญ่กว่าแพรรี่มากเท่าใดเราก็ควรให้เกียรติหรือมีมารยาทกับคนอื่นเสมอ อยากรู้ว่าติช่าทำไมถึงต้องดึงวิกแพรรี่ก็ลองไปดูในหนังกันเสือเพ่นหนึ่งฉายแล้ววันนี้ในเครือเมเจอร์ ต่อมาโพสต์บอกว่าพี่เข้าใจแพรรี่เลยมันคนละเรื่องกันแยกแยะบ้างอย่ามาบอกว่าทำไมในหนังกระชากได้ กูขออนุญาตแพรรี่แล้วเฮ้อ